ร่องไป
อันนี้คือไก่ตีแล้วค่ะ เพราะอันเมื่อกี้นี้ถ่ายไปแล้ว แต่ว่ากล้องกลับบ่เป็นแหม iPhone อัน
นี่ไปหาเขาไป
บ่รู้ว่ามันสิกลับกล้องจั่งใดเนาะถ่ายวิดีโอคนบ่เคยมี
นี่ไปหาเขา ยืนอยู่อีแม่ไทย ได้ยินบ่ไก่จีตื่นพูดเอาไปคุณ
อันนี้อันไก่อีกส่วนหนึ่งนะจ้า
หาตื่น
อันนี้คือไก่อีกส่วนหนึ่งนะจ้ะ อันนี้คือคือไก่ตีล้วนๆเลยเด้อ มันกำลังเป็นหนุ่มอยู่เด้อจ้ะนี่ อันนี้ระดับมือโปรเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเอามาจากไสก็บ่รู้พันธุ์อิหยังก็บ่รู้คือกันนะจ้ะ คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวสิถามเพิ่นให้ว่ามันเป็นพันธุ์อิหยัง ราคาเท่าใดก็สิถามให้จั่งซี้นะ ไก่มีแต่หล่อๆเด้อค่ะ มีแต่โตงามๆแหม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นฟาร์มไก่ตีอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นอยู่ญี่ปุ่น เพิ่นบ่ทันได้กลับมา